สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาทาบกิ่งฝรั่งหงเป่าสือนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องมีตอฝรั่งขี้นกนะคะ แล้วก็มีเชือกฟาง เทปพันกิ่ง แล้วก็คัตเตอร์คมๆค่ะ เดี๋ยวเรามาทาบกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ มัดเชือกฟางไว้บนนั่งร้านนะคะ มัดให้แน่นๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกสาเหตุที่เราต้องมัดนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเลือกกิ่งเป็นกิ่งพันธุ์ดีที่เราจะนำเอาต้นตอมาทาบเอานะคะ นั่นก็คือกิ่งฝรั่งหงเป่าสือค่ะ เราจะเลือกกิ่งสาวนะคะ สีน้ำตาลอมเขียว นี่นะคะ ก็จะเป็นตอฝรั่งขี้นกนะคะ เราก็จะเอามาเฉือนให้เป็นรูปลิ่มค่ะ หน้าแผลต้องเรียบเสมอกัน ความยาวก็ประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ ถ้าหน้าแผลไม่เสมอกันนะคะ เวลาเราทาบมันจะไม่ติด ความบางก็จะประมาณนี้ เราก็จะมาทำแผลที่กิ่งพันธุ์ดีนะคะ ซึ่งเป็นกิ่งพันธุ์ฝรั่งหงเป่าซื้อ แล้วก็เฉือนขึ้นข้างบนไปอย่างนี้เลยนะคะ บางคนถนัดข้างล่างก็ทำได้เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆกรีดเข้าไปนะคะ หน้าแผลต้องเสมอกันนะคะ แล้วเราก็จะเอาต้นตอฝรั่งขี้นกที่เราเฉือนเป็นรูปลิ่มไว้นะคะ มาทำการแปะติดไปตามรอยแผลที่เราเฉือนนะคะ ซึ่งก็จะเสมอกันพอดีค่ะ ถ้าหากว่าไม่เสมอกันแล้วก็แผลไม่เรียบเนียนเหมือนกันนะคะ เขาก็จะไม่ติดอีกนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเลย เวลาพันเทปพันกิ่งนะคะ เราต้องพันให้แน่นกันน้ำเข้าด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าเราพันไม่แน่น มันก็จะไม่ติดอีกทำไมเราถึงเลือกวิธีการทาบนะคะ ข้อดีของการทาบเลยหนึ่งเลยมันมีรากแก้วจากต้นตอที่นำมาทาบนะคะ นั่นก็คือตอฝรั่งขี้นกนั่นเองที่เราเพาะด้วยเมล็ด แล้วก็ได้ต้นที่โตทันใจให้ผลผลิตเร็วนะคะ อย่างกิ่งนี้นะคะ ถ้าทาบไว้ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ ก็ เอาไปลงปลูกประมาณ สี่ห้า เดือนนะคะ เป็นผล แล้วก็มีอีกอย่างนะคะ เวลาหน้าฝนก็จะมีน้ำขังอยู่ในร่องแปลงอย่างนี้ใช่ไหมคะ เขาก็จะไม่ตายค่ะ เพราะว่าเขามีรากแก้ว ซึ่งจะทนน้ำทนแล้งได้อย่างดีเลยค่ะ แล้วก็อาหารอาหารมาบำรุงต้นได้ดีต่อมาก็เป็นการใช้เชือกฟางยึดตุ้มดินไว้กับกิ่งพันธุ์ดีนะคะ เพื่อไม่ให้กิ่งหัก เวลามีลมพายุมา เชือกฟางตัวนี้แหละค่ะ ก็จะเป็นตัวช่วยที่ไม่ให้กิ่งมันโยกคลอนแคลน ยังมีข้อดีอย่างหนึ่งนะคะของกิ่งทาบ ก็คืออันนี้เป็นประสบการณ์จากสวนเลย ช่วงน้ำท่วมนะคะ ท่วมไปเป็นเดือน ต้นฝรั่งไม่ตายสักต้นเลยนะคะ อาจมีโทรมๆบ้างเราก็มาดูแลเอาทีหลัง หากใครได้ติดตามอยู่ตลอดก็จะเคยเห็นว่าบ้านสวนวรดาน้ำท่วมสองครั้งแล้วนะคะ นี่นะคะก็เป็นกิ่งที่เราทาบเสร็จแล้วค่ะ ก็จะเอาเขาไว้บนต้นประมาณ สี่สิบเจ็ด วันนะคะ แล้วเราก็มาควนทิ้งไว้อีกอาทิตย์หนึ่ง วิธีสังเกตตรงรอยต่อที่เราทาบนะคะ ว่าติดหรือยัง ให้ดูที่เปลือกไม้นะคะ ว่าเขากินกันสนิทหรือยัง มีช่องโหว่หรือเปล่าถ้าเป็นแผลสีเขียวแบบนี้นะคะ ยังไม่ติดดีนะคะ ต้องเป็นสีน้ำตาลถึงจะติดดีนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเราทาบแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ บนต้น ส่วนนี้ก็คือแผลที่สนิทดีแล้วนะคะ เนื้อไม้กลืนกินกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบที่เห็น เราก็ตัดมาสเปรย์น้ำไว้อย่างนี้ สิบสี่ วันนะคะ แล้วก็ทำการขายได้หรือว่าลงปลูกได้แล้วค่ะ